มันเป็นของต่ำ มันจะสู้ของสูงไม่ได้หรอก นี่คือคำพูดของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ที่เคยได้พูดไว้กับลูกศิษย์ ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่ ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่นั้น มักจะมีคนโดนคุณไสยมนต์ดำมาให้ท่านรักษาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะมาที่วัดหรือนิมนต์ให้ท่านไปรักษาถึงที่ วิธีการรักษาคุณไสยมนต์ดำของหลวงพ่อกวยนั้น ก็มีด้วยกันหลายวิธี ถ้ามาที่วัดด้วยตัวเอง ท่านจะทำน้ำมนต์ให้อาบ และถ้าให้ท่านเดินทางไป หรือนิมนต์ท่านไป ท่านมักจะใช้มีดหมอในการขับไล่คุณไสยมนต์ดำออก และอีกหนึ่งวิธีก็คือท่านจะมอบผงวิเศษห้าประการนี้ ให้เอาไปทำน้ำมนต์อาบและดื่มกิน คุณไสยมนต์ดำก็จะหลุดไป ผงวิเศษห้าประการนี้ จะมีมวลสารที่ผสมอยู่ทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง ผงปัทมัง สอง ผง